พ่ออยากให้ลูกชายบวชเพื่อที่จะกล่อมเกลาจิตใจใช่ไหมแล้วก็ลูกชายเนี่ยก่อนหน้านี้ติดยาไง
อืม ค่ะ
ก็เลยกะว่าเอ้ยเข้ามาในวัดเนี่ยจะได้ห่างไกลจากยาเสพติดทำไปทำมาลูกชายเนี่ยนะฮะพอบวชเป็นพระปุ๊บเนี่ยมาเสพในวัดเลยฮะแล้วสุดท้ายคลั่งครับขู่ที่จะทำร้ายทั้งพระที่อยู่ในวัดด้วยการรวมไปถึงชาวบ้านแถวนั้น
โอ้ค่ะ
สุดท้ายไม่รู้จะทำไงฮะชาวบ้านก็เลยต้องเรียกตำรวจเนี่ยมาช่วยกันจับตัวแบบนี้ฮะ
ไม่ได้จับพระไม่ได้เพราะอะไร ไม่ได้จับไม่ได้จับ
เนี่ยครับก็ถูกจับคาผ้าเหลืองเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้จับเพราะว่าเขาบอกว่าจับพระไม่ได้ตำรวจเลยบอกว่าอ๋อไม่ได้จับล็อก
ล็อก
เออ
<laughs> ทำไปทำมาเนี่ยมันก็สามารถอุปมาคล้ายๆแบบนั้นนะเนาะก็คือเป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเข้าไปจับกุมพระคมสันอายุ
ค่ะ ค่ะ
35 ปีครับ พระลูกวัดแก้วเวียงชัยนะครับอยู่ที่ตำบลหนองแวงจังหวัดอุดรธานีหลังผู้ใหญ่บ้านเข้าไปแจ้งความครับบอกว่าพระคมสันเนี่ยเสพยาแล้วคลั่งถือมีดขู่จะทำร้ายพระแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นครับ พอตำรวจไปถึงเนี่ยพระคมสันก็เอะอะโวยวาย คือเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปพูดจาเกลี้ยกล่อมฮะบอกว่าเฮ้ยหลวงพี่ศึกเถอะนะมันจะได้ไม่เป็นอะไรที่ไปทำร้ายศาสนาไปมากไปกว่านี้นะแต่พระคมสันไม่ยอมศึกฮะ ตะโกนขู่เลยฮะบอกว่าถ้าใครอยากมาจับก็ขึ้นมาจับบนกุฏิอะ
อืม
ก่อนที่จะเดินไปหยิบมีดแล้วก็ท่องคาถาใส่ฮะตำรวจก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะก็เหมือนดูเชิงแล้วก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานแสนนานฮะจนกระทั่งพระคมสันเดินถือสมุดคาถาลงมาจากกุฏิ ตำรวจก็เลยเข้าจับกุมแล้วก็นำตัวไปสึกทันทีฮะ จับตัวพระคมสันเนี่ยไปตรวจฉี่ปรากฏว่าฉี่ออกมาเป็นสีม่วงเลยคุณผู้ชมฮะก็ส่งตัวไปบำบัดรักษาต่อที่โรงพยาบาลบ้านผือนะฮะ สำหรับพระคมสันฮะคือก่อนหน้าที่จะบวชเป็นพระเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วอ่ะคือพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กติดยาคนหนึ่งอะนะ
อืม
พ่อของพระคมสันเนี่ยตอนนั้นก็อยากให้ลูกชายบวชเพื่อที่จะชำระกล่อมเกลาจิตใจฮะหวังให้ลูกชายเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดก็เลยพามาบวชที่วัดแห่งนี้แล้วก็จำพรรษาได้ประมาณ2
ค่ะ อืม
เดือน แต่ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ที่วัดเนี่ย ก็มักจะมีวัยรุ่นเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาพระคมสันอยู่เป็นประจำเลยฮะชาวบ้านก็งงว่าเฮ้ย เป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรนะฮะก็ขี่มาหาเป็นประจำจนกระทั่งพระคมสันเนี่ยเสพยาแล้วมีอาการหลอนฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
บางจังหวะนี้พูดคนเดียวด้วยนะหนักถึงขั้นขู่จะทำร้ายพระแล้วก็ชาวบ้าน คือคนอยู่ตรงนั้นก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายกันไปฮะก็เลยมีการแจ้งให้กับนายอำเภอบ้านผือนะฮะก็เลยส่งเจ้าหน้าที่มาจับสึกพระคมสันแล้วก็นำตัวไปรักษาต่อไปฮะนี่ฮะต้องบอกว่ายาเสพติดเนี่ยมันไปได้ทุกที่จริงๆ
อืม อืม
และเราก็เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งภายในวัดนะฮะคือ
ค่ะ
มันเป็นสถานที่ที่ไม่ควรจะมีสิ่งอบายมุขหรือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแบบนี้อยู่ในนั้นเลยนะ
อืม ค่ะจริงๆมันมีหลายวัดนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ทุกวัดหลายวัดที่มีพระแล้วก็ไป มั่วสุมยาเสพติดกันที่วัดหรือว่ากุฏิเนี่ยบ่อย มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้วก็ไปทลาย พวก นอกรีดพวกนี้บ่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนถ้าเห็นว่าเฮ้ยมีคนที่เอาอาศัยผ้าเหลืองอ่ะแล้วมาทำอะไรที่มันไม่ดีแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อย
ก็บางคนก็บอกว่าเป็นสถานที่ที่มันดูปลอดภัยใช่ไหมแต่สถานที่ที่มันปลอดภัยเนี่ยก็มักจะมีอันตรายบางทีแฝงไว้อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าถ้าหากว่าเรื่องของวัดวาอารามเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าจะมีแต่สิ่งดีๆแต่ว่าบางคนบอกว่าวัดบางทีก็มีสิ่งลี้ลับเหมือนกันนะ
ยังไง
ทีนี้ค่ะเรื่องของพลทหารนะคะคุณผู้ชมคะที่ไปกระทำความผิดเนี่ยตอนที่ไปเป็นทหารอยู่ทหารเกณฑ์แล้วก็ถูกจำคุกทหารนะคะแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาโดนนั่นก็คือมีนักโทษที่เป็นทหารเหมือนกัน11นายรุมกระทืบแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนกระทั่งพลทหารรายนี้ถึงขั้นเสียชีวิตค่ะคุกทหารเลยคือในทางคดีความคุณแม่เองก็บอกว่าแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดลูกของแม่ต้องได้รับความเป็นธรรมแต่ในเรื่องของความลี้ลับมันก็มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเขาก็จะมีพิธีศพนะคะของพลทหารรายนี้เกิดขึ้นที่วัดค่ะปรากฏว่าก็มีคนที่ไปช่วยงานหลายต่อหลายคนแล้วในต่างจังหวัดเขาจะนอนกันที่วัดเลยนอนกันที่ศาลาเลยปรากฏว่าเขาไม่ได้นอนเลยค่ะเจอสิ่งลี้ลับพลังงานอะไรบางอย่างก็ไม่รู้มาดึงแข้งดึงขาดึงแขนแบบนี้ทั้งคืน
ครับ ใช่ ร้อน
และที่สำคัญได้ยินเสียงที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นเสียงของพลทหารที่เสียชีวิตพูดมาว่าจ่าครับผมขอโทษ เป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทีมข่าวของเราก็ปักหลักกันอยู่ที่นั่นนะคะไปอัปเดตในเรื่องของบรรยากาศกันด้วยค่ะคือบรรยากาศของวัดนะคะคุณผู้ชม แม้ว่าจะมีพิธีศพนะแล้วก็ มีผู้คนอยู่ในวัดพอสมควรแต่ก็วังเวงอย่างที่เห็นละค่ะจุดตรงนี้ก็คือบริเวณหน้ากุฏิต้นจันทร์ค่ะวัดทุ่งหลวงอยู่ที่หนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเป็นสถานที่ในการบำเพ็ญกุศลศพของพลทหารขจรศักดิ์ค่ะที่ถูกนักโทษที่เป็นพลทหารด้วยกัน11คนด้วยกันนะคะรุมทำร้ายแบบ11 ต่อ 1จนกระทั่งเขาเสียชีวิตคาเรือนจำมณฑลทหารบกที่39จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่20พฤศจิกายนที่ผ่านมาคือเมื่อช่วงเย็นวานนี้ มีนายทหารระดับสูงจากมณฑลทหารบกที่39มาร่วมพิธีแล้วเขาก็นำทหารมาจำนวน8นายค่ะคุณผู้ชมคะคือมาช่วยเป็นเจ้าภาพแล้วก็ดูแลแขกตลอดทั้งงานเลยนะคะ เนี่ยค่ะคือครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองอ่ะก็แยกแยะได้คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องโกรธต้องเกลียดทหารไปหมดทุกคนนะคะคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็เต็มใจมาช่วยงานก็มีการพูดคุยกันค่ะในพิธีนะคะสวดพระอภิธรรมศพคือหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดพระอภิธรรมศพค่ะทั้งหมดนะคะเขาจะไปพักกันที่กุฏิต้นจันทร์ซึ่งเป็นกุฏิเก่าหลังใหญ่เลยเสาเนี่ยเป็นเสาไม้ตะเคียนด้วยบางต้นเนี่ยก็เป็นเสาตกมันน่ะค่ะตกน้ำมันน่ะ แบบเนี้ยทีเนี้ยค่ะน้องชายของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเดชนรินทร์เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านในละแวกนี้เขารู้กันดี ว่ากุฏิต้นจันเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไร
เขียนไหม พอได้อยู่นะ
เขามีสิ่งที่เป็นตำนานอย่างไรกัน
เสาส่วนใหญ่เป็นเสาอะไร
เสาไม้
บ้าง ทหารที่มาช่วยงานแล้วก็ต้องไปนอน
เสาตกมัน
กุฏิต้นจันทร์ใช่ไหม
บนกุฏินั้นน่ะผมบอกเลย
เขียนไหม
ไม่รอดหรอก
ได้อยู่ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ต้องเจออะไรที่เป็นสิ่งลี้ลับอย่างแน่นอน
เสาส่วนใหญ่เป็นเสาอะไร
เสาไม้
อย่างช่วงกลางดึกคืนที่ 2
เสาตกมันนะครับ
เสาไม้ตะเคียนตกมัน
เห็นบอกว่าแต่ละคนเจอความเฮี้ยนของพี่ชาย
มาดึงนะครับ ขาดึง
โดนดึงแขน
โดนขาดึงแขน
โดนดึงขาไม่ได้นอนกันเลย
พี่ชายผม
ฟังเสียงน้องชายผู้ตายค่ะ
ครับ
อ๋อเขียนไหม
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะ เสาส่วนใหญ่เป็นเสาอะไรเนี่ย
เป็นเสาไม้เสาตกมันนะครับ
เสาไม้ตะเคียนตกมัน
น่าจะใช่
อ๋อต้องทราบข่าวว่าทหารที่มานอนนี่โดนใช่ไหม
โดนนะ
โดนยังไงโดนยังไงเล่าให้ฟังดิ
โดนหลอกโดนผีดึงนะครับโดนดึงขาดึงแขน
โอ้โดนขาดึงแขนกันเนี่ย
ผมก็เขาบอกว่าผีพี่ชายผม
อ๋อผีพี่ชาย
ครับ
อ๋อ ดึงขา อ๋อทหารมาเล่าหรือใครมาเล่า
ทหารนะครับ
เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้ตายมาดึงขาค่ะคุณผู้ชม
จันใช่ไหม
อีกคนหนึ่งที่มาให้ข้อมูลความลี้ลับของกุฏิต้นจันทร์ก็คือนายสมปองค่ะเขาเป็นช่างไฟที่อยู่ในงานนี่แหละบอกว่ากุฏิต้นจันทร์เนี่ยคือแต่เดิมกุฏิหลังนี้อยู่ใต้ต้นจันทร์ค่ะเขาก็เลยเรียกว่ากุฏิ
มีสิ่ง ลี้ลับ เราก็มองไม่เห็นบ้างมองเห็นบ้าง แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็บอกกันว่าต้นจันทร์
กุฏิต้นจันใช่ไหม
ต้นจันทร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็มีสิ่งลี้ลับที่มองเห็นบ้าง
เสาส่วนใหญ่เป็นเสาอะไร
มองไม่เห็นบ้างมาโดยตลอดค่ะบ้างก็มาเป็นเสียงค่ะทหารเนี่ยที่โดนหลอกบอกว่าโดนผีกวนทั้งคืนไม่ได้นอนดึงขาดึงแขนเคาะประตูเคาะพื้นแล้วที่สำคัญค่ะเขาได้ยินเสียงแล้วก็จำได้ว่าเป็นเสียงของคนตายค่ะ
กุฏิต้นจัน
บอกว่าจ่าครับผมขอโทษฟังกันหน่อยค่ะ
เสาส่วนใหญ่เป็นเสาอะไรเนี่ย
มีพี่ทหาร มาถามผมบอกว่าเมื่อคืนพี่โดนกวน มีคนดึงขามีคนมาเคาะ ก็7-8 คนว่างั้นนะครับเขาก็มานอนด้วยกันนอน
โดนดึงกี่คนครับคืนนี้
ก็คนเดียวคนเดิมนั่นครับ
ที่เป็นผู้พันน่ะเหรอครับ
น่าครับผม
เขาเล่าไหมว่าเขาโดนใครดึงคืนที่สอง หรือคาดว่าเป็นใคร
เขาไม่ได้ เล่าอะไรมากมายครับเขาก็บอกว่าแค่โดนดึงแล้วก็มาเคาะประตูเคาะ รอบๆก็มีบางประโยคครับ
บางสักมีไหม เขาพูดว่ายังไงครับ
ที่เขาบอกว่า จ่าครับผมขอโทษจ่าครับผมขอโทษประมาณนี้ครับ
คือคนที่ได้ยินคำว่าจ่าครับผมขอโทษคือระดับผู้พันเลยนะคะซึ่งมาช่วยงานแล้วก็นอนอยู่ที่กุฏิต้นจันนี้เช่นเดียวกันก็ได้เล่ากับทีมข่าวของเราบอกว่าโดนจริงๆคือสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างมาดึงแขนเขามาดึงขาเขามาเคาะอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบบอกว่าจ่าครับผมขอโทษแต่ถ้าถามว่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณความเฮี้ยนความหลอนหรือเปล่าเขาก็แบ่งรับแบ่งสู้นะก็ฟันธงไม่ได้แบบ
ท่านโดนเองเลยเนี่ยผู้พันเนี่ย
100% นะคะแต่ว่ามันก็ดูแบบว่าวังเวงพอสมควร พูดถึงพระสงฆ์ในวัดกันบ้างคือพระสงฆ์ในวัดก็ต้องรู้ดีเนาะว่ามีอะไรลี้ลับหรือเปล่าที่กุฏิต้นจันทร์อย่างนี้ค่ะพระลูกวัดบอกว่าถ้าใครที่จะมานอนที่กุฏิแห่งนี้แล้วไม่จุดธูปบอกหลวงปู่แสงซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวงก็เจอแบบนี้กันทุกรายแหละหนีไม่พ้นหรอกทำให้วันนี้ทหารทั้งหมดค่ะที่จะต้องนอนที่กุฏิต้นจันทร์กันอีกนะคะเขาก็ไปจุดธูปแล้วล่ะค่ะบอกกล่าวกับหลวงปู่แสงอดีตเจ้าอาวาสวัดแล้วแล้วก็หวังไว้ว่าคืนนี้จะนอนหลับแล้วก็ไม่มีอะไรมากวนอีกค่ะ
ดึงขาไหมหลวงพ่อ อ๋อแต่บอกแต่พอหลังจากโดนแล้วไปบอกใช่ไหมหลวงพ่อ ไป จันใช่ไหม เสาต้นใหญ่
กลับไปนอนบ้านกันไหม
แต่ถ้าหากว่าเป็นต่างจังหวัดไงคุณปิ๊กเวลามีพิธีศพหรือว่ามีสวดพระอภิธรรมศพเขาจะไม่ปล่อยให้ศพอยู่คนเดียว
โอ้
เขาจะต้องนอนเฝ้าศพ นี่เขาเป็นแบบนี้แต่ว่าหากที่กรุงเทพที่ในกรุงเทพหรืออาจจะเป็นปริมณฑลในเมืองหน่อยอะ
แม่ กลับบ้านกัน
กลับบ้านแล้วก็ศพก็จะอยู่เหงาๆคนเดียวแต่ถ้าต่างจังหวัดเขาจะต้องมีเสียงมีบรรยากาศแบบนี้คลึกครื้นตลอดทั้งคืนจนกระทั่งพิธีฌาปนกิจค่ะ
อ๋อ ขนลุกเลย <laughs> ขนลุกเลยทีเดียว
เรื่องราวต่อมานี่เรียกว่าสะเทือนวงการนะคะและหลายคนก็ไปตามหาว่านักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้ที่ตอนนี้เขาอยู่เกาหลีเป็นใครคือตัวของทนายตั้มนี่แหละค่ะเอาคดีนี้เอาประเด็นนี้ออกมาเปิดก่อนบอกว่ามีนักแสดงรุ่นใหญ่อะค่ะไปตบหน้าค่ะนักแสดงรุ่นน้องซึ่งเป็นนักแสดงเลือดใหม่ด้วยกลางห้างในประเทศเกาหลีใต้ค่ะและทางของนักแสดงรุ่นน้องเขาไม่ยอมเขาก็เลยไปแจ้งความนะคะคุณผู้ชมกับตำรวจเกาหลีใต้แล้วก็เป็นประเด็นกันขึ้นมาเนื่องจากว่าตัวของนักแสดงชายคนนั้นค่ะเขามาปรึกษาทนายตั้มเกี่ยวกับคดีความทนายตั้มเมื่อเจอนักข่าวเองหรือว่าไปโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวของตัวเองก็ระบุข้อความลักษณะประมาณว่าเนี่ยนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรแบบนี้นะคะลายคลามเลยรับจ็อบเนี่ยพาลูกค้าซึ่งเป็นนักแสดงเนี่ยน้องใหม่ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีอะค่ะแล้วก็ไปตบหน้าเขาเนื่องจากไม่พอใจที่ชวนไปกินปูแล้วไม่ไปทุกคนก็อุ๊ยใครเนี่ยนักแสดงรุ่นใหญ่ตัวทนายตั้มเนี่ยเขาไม่ได้บอกหรอกนะคะแต่ว่าก็ไปส่องตามคอมเมนต์มันก็เลยหวยไปออกที่นักแสดง
ไทยได้ไหม นะครับก็ถามรายละเอียดเขาเนี่ยแหละว่า เกิดเหตุอะไรยังไง น้องเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเนี่ย ได้มีการรู้จักกับ
มอม้าซึ่งก็หายหน้าหายตาไปนานมากแล้วอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะทีนี้ชาวเน็ตเขาโยงไปที่ม้าอรนภาเห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเหมือนกับว่าเอ๊ะยังอยู่ที่เกาหลีอยู่เลยจะใช่คนนี้หรือเปล่าซึ่งตัวของคุณม้าอรนภานี่ก็เคยเหมือนกับโพสต์ภาพว่าไปพักกบาลไปทำสวยที่สำคัญมีภาพไปกินปูร้านดังที่อยู่ที่เกาหลีด้วยนะคะและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพอมีข่าวแบบนี้คนก็โยงกันไปว่าอาจจะเป็นนักแสดงมอม้าอรนภาหรือเปล่าแบบนี้
อ่า อ่า
เราก็ต้อง ไปถามความจริงจากอีกฝั่งเนาะก็ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะตัวของคุณม้าอรนภาเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับรายการทีวีรายการหนึ่ง บอกว่าที่ทนายดังคนนั้นน่ะเขียนเนี่ยมันก็เกินไปอย่ามาใช้คำพูดว่าดิฉันไปตบอะไรใครแบบนี้ดิฉันไม่ได้มีอะไรจะพูดและดิฉันก็ไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ไม่ใช่คนดังและไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรที่สำคัญทั้งหมดมันไม่ได้ใหญ่โตตามที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีการปรับความเข้าใจจนจบไปแล้วไม่ได้มีอะไรกันเลยก็คุยกันแบบธรรมดาโดยในวันที่ 29 พฤศจิกายนเดี๋ยวจะกลับมาเมืองไทยนะเดี๋ยวจะมาชี้แจงด้วยตัวเองซึ่งเราก็ต้องรอฟังทางฝั่งของคุณมาอรนภาว่าจะมีการชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างไรกันบ้างแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อประมาณสักชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาเอง
ยังไง
เห็นบอกว่าทนายตั้มเนี่ยไปโพสต์ภาพผู้ชายคนหนึ่งนั่งหันหลังก็คาดว่าน่าจะเป็นดาราหนุ่มอะค่ะคุณผู้ชมที่โดนตบหน้านะคะในโรงพักที่เกาหลีล่ะค่ะพร้อมข้อความว่าบอกปรับความเข้าใจแล้วเขาไม่ติดใจยังไงถึงไปจบที่การแจ้งความบล็อกเบอร์บล็อกไลน์เปลี่ยนไฟบินย้ายโรงแรมหนีและก็ยังโพสต์คอมเมนต์ใต้ภาพตัวเองว่าติดตามเพจนี้กันดีๆนะเพราะว่าบ่ายของวันนี้ผมจะเปิดคลิปชวนกินปูทำเอาชาวเน็ตอยากเห็
จี นะครับว่าเนี่ยเขาถูกนักแสดงรุ่นใหญ่คนหนึ่งนะครับทำร้ายแล้วก็ถามว่าสามารถดำเนินคดีที่เกาหลีได้ไหมหรือสามารถดำเนินคดีที่ไทยได้ไหม
นก็เลยเพราะว่าอะไรชาวเน็ตอยากรู้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะชาวทวิตเตอร์ แห่กันติดเนี่ยแฮชแท็กม้าอรนภาติดเทรนด์
นะครับก็ถามรายละเอียดเขาเนี่ยแหละว่า
Twitter อันดับหนึ่งอ่ะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะวันนี้ยังติดอยู่เลยอ่ะ
คนในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เก่งมากคือ
ค่ะ
จังหวะที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าเนี่ยเขาไปกินปูก่อนที่จะพูดคำว่ากินปูเนี่ย
อืม ค่ะ
กินห่อหมกเอ้ยไม่ใช่กินปูคือพอพูดคำว่าห่อหมกเสร็จปุ๊บเนี่ยไปโยงคุณม้าอรนภาทันทีฮะเพราะว่าคือหลังจากที่
เออ ค่ะ ใช่ใช่
เหมือนหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเนี่ย
อืม
คุณม้าก็ไปขายห่อหมกขายกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะส่งดาราไปเป็นแบบเอเจนต์นะคะทำแบบว่าศัลยกรรมแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ก็คุณมาอรนภาเหมือนกันอืม
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าตกลงแล้วเรื่องราวนี้มันจะจบลงยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง